เมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้นะท่านผู้ชม อุ้ยท่านผู้ชมอุ้ย เอ้ยอุ้ยท่านผู้ชม ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับผม วันนี้นะครับผมอยู่ที่ศาลปู่อ่างว่างงามนะครับผม อ่ะ มาตามต่อเพราะว่างวดที่แล้วนะครับเลขธูปนะครับเข้าอ่าตรงเลขท้ายสามตัวหมุนสองครั้งนะครับ หกสามสามหรือสามสามหกนี่แหละท่านผู้ชมมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่ แล้วก็มี เอฟ ซี นะครับฝากตุ๊กตานะครับ เอามาให้ศาลปู่อ่างว่างามด้วย นะครับผมเออผมก็เลยเอามาอยู่แต่ว่าอยู่ในรถนะครับผม ก็ มาถึงนะครับก็เปิดกล้องเลยยังไม่ได้เข้าไปสำรวจข้างในเลยนะครับผม อ่าค่อนข้างจะมืดนิดนึงเพราะแต่ก็มีไฟอยู่นิดเดียว นะครับมีไฟอยู่ ดวงหนึ่ง อ่าแต่มองเข้าไปนี่ไม่เห็นตุ๊กตานะครับตุ๊กตาตัวใหม่ที่ผมมาถ่ายตอนนั้นเนี่ย น่าจะอยู่ข้างในศาลแต่ไม่รู้นะ ผมเดายังไม่ได้เดินไปดูนะครับ เออแต่ที่แน่ๆวันนี้ผมเอาตุ๊กตามาหนึ่งตัว นะเพราะ เอฟ ซี ฝากมานะครับผม เออผมเปิดกล่องออกผมยังตกใจเลยท่านผู้ชมน่ากลัวอยู่นะ เออตุ๊กตาแทนที่จะน่ารักใช่ไหมครับเออแต่แต่ไม่รู้ ผมอาจจะคิดไปเองนะครับผมอาจจะหลอนไปเอง เปิดกล่องออกมาโอ้โหท่านผู้ชมตัวใหญ่มากนะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับสำรวจพื้นที่รอบๆก่อนแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวนะครับปู่อ่างว่างามแล้วก็มีของไหว้มาให้ด้วย นิดหน่อยนะครับไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับเพราะก็แบ่งมานะครับจากหลายๆ เอฟ ซี ก็ ร่วมทำบุญซื้อของไหว้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับขออนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี ด้วยนะครับขอให้เฮงๆปังๆนะครับผม ทุกๆงวดเลยงวดนี้ขอให้เข้าสามตัวเลยนะเดี๋ยวงวดนี้มาขอนะครับเลขธูปแล้วก็เลขเซียมซีนะท่านผู้ชม อ่ะ โอเคอย่าลืมนะครับกดติดตามให้ด้วยบ่าวแพ็ก channel แล้วก็ทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน channel ป้าต่อคอมมิเซนน้องนาม channel พ่อต้องแหล่คนเดิมโอเคเข้าไปดูข้างในกันครับไปครับ อ่ะ ไปครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูทะเบียนรถก่อนนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ เอารถเก๋งมานะวันนี้ก็ดึกแล้วนะท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้ไฟเนี่ยที่เห็นเนี่ยเป็นไฟตรงทางโค้งนะครับ เออเป็นไฟตรงทางโค้ง ก็เลยมีแสงแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูเลขทะเบียนรถนะครับผม เนี่ยขับมาดึกๆนะท่านผู้ชมแมลงเต็มเลยท่านผู้ชมดู นะครับ ทะเบียนนะครับหกหกเก้าศูนย์นะท่านผู้ชม หกหกเก้าศูนย์ มาบ่อยอยู่นะ มาบ่อยอยู่ นะโอเคครับก็ตามนั้นครับผมสำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในพร้อมกันเลยเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาตุ๊กตานะ โอเคท่านผู้ชมครับไปเดี๋ยวไปสำรวจข้างในแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่า กลัวสัตว์เลื้อยคลานนี่แหละท่านผู้ชม สาธุเด้อปู่อ่างว่างามลูกหลานมาขอโชคขอลาภ อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานแห้งเด้อปู่เด้อสาธุ ท่านผู้ชม เดี๋ยว อืมอย่างนี้ท่านผู้ชม อันนี้รอยอะไรนี่ ยังอยู่นะท่านผู้ชมตุ๊กตานะ แต่ตัวตัวที่เป็นปริศนาเนี่ยไม่เห็นนะท่านผู้ชม อืมนี่ครับปู่อ่างว่างามนะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้ยังอยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะมีเพื่อนแน่ๆนี่นะครับผม มาตามต่อเลขธูปนะท่านผู้ชมนะเนี่ย ตัวเนี้ย เหมือนไปเข้าเลข ท้ายสามตัวหมุนสองครั้งนะครับผม ตัวเนี้ยนะมี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับตอนนี้ผมไลฟ์สดนะ เออ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมดูบริเวณรอบๆแป๊บหนึ่ง เพราะว่า กลัวนี่นี่โอ้ตกใจเบิดนึกว่าตะขาบนะครับท่านผู้ชม กิ้งกือ ตกใจหมด อืม เดี๋ยวดูบริเวณรอบๆกัน ไม่น่ามีอะไรนะท่านผู้ชม อ่ะข้างหลัง ยังไม่ไปแต่ว่ามีตัวเลขนะ มีตัวเลขเหมือนเข้าด้วยนะท่านผู้ชมนะ อ่าเป็นตัวเลขสีแดงเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับผม อ่ะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยว ผมตั้งกล้องไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปเอาตุ๊กตามาด้วยนะครับแล้วก็เตรียมของไหว้อะไรต่างๆโอเคท่านผู้ชมไปครับ อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมขอจุดเทียนก่อนนะท่านผู้ชมนะ ขอจุดเทียนก่อน ว่าขอแสงสว่างจากเทียนก่อนนะท่านผู้ชม ยังไงก็แล้วแต่นี่ท่านผู้ชม ตุ๊กตาเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้ดู นะครับวันนี้ขอเซียมซีด้วยนะครับ ขอเลขธูปด้วยนะครับ ขอก่อนอื่นจุดเทียนก่อนเลยท่านผู้ชม สาธุเด้อปู่ ลมก็เริ่มมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ ตั้งไว้ข้างในจะได้ เทียนไม่ดับ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวเตรียมดอกไม้นะครับ วันนี้ก็ มาตามต่อ นะครับผมเพราะว่าเลขเข้าอยู่นะท่านผู้ชมนะ ตัวเลขที่เข้าเนี่ยจะอยู่ข้างหลังนะครับ เออ เลขที่เข้าเนี่ยจะอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวนะท่านผู้ชมเอ้ย ใจหมด นี่อะไร กิ่งไม้ขยับ สาธุเด้อปู่ เทียนก็จะดับแล้วท่านผู้ชมเนี่ยดับแล้วนะเห็นไหม ไม่ใช่อะไรนะครับคือเห็นแสงเทียนแล้วก็อุ่นใจ นะแต่ถ้าเทียนดับนี่ผม กลัวเลย นะ เนี่ยผมเอาขนมนะครับมาเผื่อ ตุ๊กตาปริศนาด้วยนะครับ เด้อน้องตุ๊ก ตะกแตน ตอนนี้ก็ระแวงอยู่นะผม ระแวงตุ๊กตาตัวปัญหานี่แหละท่านผู้ชม อ่ะท่านผู้ชม นี่ครับ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวผมแกะ แกะออกจากถุงดีกว่า นะครับผม เป็น มี ขวดนมด้วยนะแล้วก็ อันนี้ผมไม่รู้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงเนี้ย โอ้ท่านผู้ชม จริงๆก็ เดี๋ยวขอทำใจก่อน ท่านผู้ชมครับ ตอนแรกอะผมเปิดลังออกมาผมยังตกใจเลยดูท่านผู้ชม จริงๆเขาก็ให้เอาตรงนี้ออกเนาะ โอ้ท่านผู้ชม เหมือน เหมือนเด็กจริงๆเลยอะท่านผู้ชมดูโอ้ย โอ้สาธุ อ่ะนี่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะท่านผู้ชมดู ไม่อยากไม่อยากจ้องตาเลยเอาจริง ไม่อยากจ้องตาเลย อ่ะเดี๋ยวผมขอเอาไว้ตรงนี้ก่อน นะครับ น้องตุ๊กตา ของ เอฟ ซี นะครับก็ ขออนุโมทนาสาธุนะครับขอให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆนะครับผมแต่ตุ๊กตาน่ารักมากครับสวยมาก นะครับน่ารักมากเลย อืม อ่ะโอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวมาจุดธูปบอกกล่าวนะครับ ปู่อ่างว่างาม นะ ไปครับ เหมือนอะไรไม่รู้ท่านผู้ชมอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวขอจุดธูปบอกท่านก่อนแล้วกัน ลมเริ่มมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาจุดธูปบอกกล่าวปู่อ่างว่างามแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ณบริเวณแห่งนี้ครับ ไปครับอธิษฐานไปพร้อมกันนะครับผม สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อปู่อ่างว่างาม มื้อนี้ลูกหลานบ่าวแพ็ก channel พร้อมทั้ง เอฟ ซี ที่ได้ซื้อของ ไหว้ ซื้อตุ๊กตาเออมา เป็นบริวารปู่ มื้อนี้ลูกหลานมาขอเพิงบุญเพิงบารมีปู่ ให้ปู่ เมตตาสงสารสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ ให้เมตตาสงสารลูกหลาน ลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ ลูกหลาน ขอเลขธูปขอเลขเซียมซี่ให้เข้าสามตัวตรงๆให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภให้เฮงๆรวยๆปังๆ ให้มีแต่เงินแต่ทองไหลมาเทมาแน่เด้อให้ เบิดหนี้ให้เบิดหนี้ให้มีแต่เงินแต่ทองให้เฮงๆปังๆรวยๆสุขุสุขคน เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้มาเองลูกหลานมามื้อนี้ขอเป็นสะพานบุญเอาโชคเอาลาภไปฝากไปต้อน เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภลูกหลานสิได้ อ่ามากราบมาไหว้ซื้อของมาไหว้ ลมนะกิ่งไม้ น่าจะกิ่งไม้นะท่านผู้ชม อ่ะ ขอให้ลูกหลานแล้วก็ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภเลขเข้าสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อสาธุ ปู่เอ้ยลูกหลานเอาของมาไหว้ ขนม น้ำดื่มน้ำหวาน เออ มากินให้อิ่มหนำสำราญเด้อ ลูกหลานเอาขนมมาฝากน้องตุ๊กตานำ เหมือนไฟจะดับเลยท่านผู้ชม ดับจริงด้วย เนี่ยเดี๋ยวผมเอากล้องมาถ่ายให้ดูใกล้ๆนะท่านผู้ชมนะ เป็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงนะครับ น่ารักมาก นะครับผม แล้วดูเนี่ยตุ๊กตาราคาค่อนข้างจะสูงด้วย นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะขอเลขธูปนะครับผม เดี๋ยวผมยังไม่ได้ดูนะครับว่าตุ๊กตามี หมายเลขหรืออะไรประจำตัวไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยดูนะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวขอจุดเลขธูปนะครับเดี๋ยวให้ปู่หยิบให้นะครับผม ไป สาธุเด้อปู่หยิบให้ลูกหลานเด้อสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อสาธุ มาแล้วครับ มาแล้วหนึ่งตัว ธูปหนึ่งเล่ม มาท่านผู้ชม เดี๋ยวจุดธูปนะครับบอกกล่าวปู่อ่างว่างามนะครับผม จุดเลขธูปขอสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ งวดนี้ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภเบิ่งหันปู่ให้แล้ว เออเลขท้ายสามตัวแต่ว่ามันเป็นหมุนสองเทื่อ บัดนี้ลูกหลานลูกหลานขอเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อปู่เด้อสาธุ โอเคเดี๋ยวผมจะปักเลขธูปไว้ตรงนี้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ไปเซียมซีนะท่านผู้ชมนะ แต่ตุ๊กตาน่ารักมากเลยท่านผู้ชมนะดู ในกล้องลองซูมมาไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ แต่น้องข้างในก็ตัวเล็กกว่านะท่านผู้ชม น้องในตัวเล็กกว่าตัวที่ผมมามาตัวใหญ่กว่านะครับผม เเดี๋ยวผมขอนับก่อนนะ อ่ะโอเคครบแล้วครับผม เดี๋ยวขอเซียมซีปู่นะครับ ให้ปู่หยิบให้ สาธุเด้อปู่อ่างว่างาม หยิบออกมาสามใหม่ให้เขาสามตัวเด้อปู่เด้อสาธุ หมายแรกครับท่านผู้ชม หมายเลขเก้าครับ หมายเลขเก้านะครับหมายแรก หมายที่สองนะครับ สาธุ หมายที่สองครับ หมายเลขหนึ่งครับ เก้า หนึ่ง หมายสุดท้ายครับคุณผู้ชม เด้งไปหาน้องตุ๊กตาเลยท่านผู้ชม หมายที่สามนะครับ หมายเลขสามครับ เก้า หนึ่ง สาม ตามนั้นครับ หกกับเก้าตัวเดียวกัน หนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกันนะครับผม เก้าหนึ่งสามนะท่านผู้ชม ตามนั้นครับ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกๆท่านนะครับ สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับผม อ่ะโอเคท่านผู้ชม ตอนนี้รอเลขธูป น่าจะกิ่งไม้นะ หล่น ลมวันนี้ลม นะน่าจะลมแหละ นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดู ตรงที่ เลขเข้านะ มีหมายเลขข้างหลัง นะไม่แน่ใจว่าสองสี่ไหม นะครับเดี๋ยวไปดู นะนี่เทียนดับไปแล้วลมมานะครับผมไม่เป็นไรปล่อยดับเลย ลมมาเอาแล้วผมจุดอีกครั้งนึง ไม่อยากให้ ไม่อยากให้เทียนดับนะผู้ชม อ้าถูดปู อ่าท่านผู้ชมครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งนะครับผมที่ได้ร่วมซื้อของไหว้แล้วก็ ฝากน้องตุ๊กตานะครับมาเป็นบริวารปู่ นะครับผมวันนี้ก็เอามาให้แล้วนะท่านผู้ชมนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมเอากล้องมาส่องให้ดูด้วยนะครับว่า สวยมากขนาดไหนนะครับผม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวกล้องมาดูครับผมไปอ่ะไปครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ลมนะครับ ลม ค่อนข้างจะแรงอยู่นะเทียนดับผมเทียนผมดับไปหลายรอบเลย เนี่ยกิ่งไม้อยู่ข้างบน หล่นลงมานะครับ น่าจะเป็นลมพัดแหละท่านผู้ชม เออ ไม่มีอะไรนะอ่ะโอเคเดี๋ยว ผมไปดูข้างหลังก่อน นะครับพาไปดูข้างหลังตรงเลขเข้าก่อน เพราะว่า ตรงเนี้ย เลขเข้าบ่อยอยู่นะท่านผู้ชมนะ อู้ตกใจหมด อุ้ยจิงจกตัวใหญ่มากเนี่ยท่านผู้ชมดู ศูนย์สี่สองนะครับ เลขก็เข้าเนี่ยสองสี่นะท่านผู้ชม อืมโอ้ปังๆเลยปูเด้อวันนี้ มีศูนย์สี่สองแล้วก็หกสามห้า อะไรอ่ะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมไปดู เดี๋ยวมาดูตุ๊กน้องตุ๊กตานะครับ ที่ผมเอามา ให้ใหม่นะครับ เออ น้องจะ มีหมายเลขหรือว่าอะไรไหมนะครับเพราะว่า ผมก็ยังไม่ได้ดูรายละเอียดมากนะครับเพราะผมก็ยังไม่ได้แกะดูนะครับท่านผู้ชม อืม ลมเมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ อืมอุ้ยท่านผู้ชมอุ้ย เอ้า เฮ้ย มายังไงนี่ท่านผู้ชม โอ้ยท่านผู้ชมมึง คุณแล้วไม่มีหัว ท่านผู้ชมดู อุ้ย ดูท่านผู้ชมเอาเดี๋ยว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 ตกใจนะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวมายังไงนี่ ตัวแรกไม่มีนะท่านผู้ชม อุ้ย สาธุ แล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเหมือนเหมือนเหมือนติดนะครับเหมือนติด น่าจะออกไม่ได้นะตรงนั้น โอเคท่านผู้ชม อุ้ย ไม่ไหวแล้วแบบนี้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผม เดี๋ยวขอตั้งตั้งสติก่อนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะ ขออยู่ใกล้ๆปู่ก่อน นะครับผม อ่ะ อยู่อยู่หันด้วยอย่าฝ่าลงมาเด้อ อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูตัว ตุ๊กตาที่ผมเอามาใหม่นะครับเนี่ย ดูนะครับดู น่ารักมากเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยท่านผู้ชมครับดู น่ารักมากเลย อันนี้ผมก็เหมือนจริงเลยนะท่านผู้ชมนะ ผมเอามาเพิ่งผมผมก็เพิ่งแกะ ตอนที่ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละนะครับ ดูด้านหลังนะครับก็ไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชม โอ้ ท่านผู้ชมโดดลงมาตะบุญเดี๋ยว ไม่เหมือนมาหาเพื่อนหรือเปล่าท่านผู้ชม เดี๋ยวหลอนเลย หลอนเลยท่านผู้ชม เฮ้ย ท่านผู้ชมเกือบแลนแล้วเหมือนกัน เกือบผมวิ่งแล้วท่านผู้ชมดู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตั้งสติก่อนแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเรามาจากต้นไม้ข้างบนน่ะ มาจากต้นไม้ข้างบน เนี่ยตอนแรกตอนแรกติดอยู่ตรงนี้นะผู้ชมดู ติดอยู่ตรงนี้เลย แล้วโดดลงมาแบบตุ๊บเลยอะ ตอนแรกผมนึกว่าจะ ไม่มาแล้วนะท่านผู้ชมนะ แล้ว ไม่มีอะไรไม่มีใครเลยด้วยนะครับท่านผู้ชมตอนเนี้ย ท่านผู้ชม เอาอีกแล้วท่านผู้ชม เอาคือหักกันไว้เดียวท่านผู้ชมมึงงู ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเก็บกระเป๋าผมก่อน เดี๋ยวนะผมสะพายกระเป๋าผมก่อนไม่ไหวแล้วท่านผู้ชม เหมือนมีเพื่อนใหม่ เหมือนเขาหาเพื่อนใหม่ได้เลยแล้วท่านผู้ชมดู แล้วดูนะครับหน้า ดูนะ ชม อ่ะเดี๋ยวผมจะได้เอาหยิบเข้าไปไว้ข้างในนะครับผม แล้วก็จะดูเลขธูปแล้วผมก็จะกลับเลยนะครับผม อ่ะ ต่อหน้าต่อตาเลย ต่อหน้าต่อตาเลยท่านผู้ชม ถ้าไม่มาเห็นกับตาคงไม่เชื่อนะครับ อ่ะ โอ้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเอาไว้ข้างในแล้วกันนะครับ เอาตัวเด้อน้องตุ๊กตา โอ้ย เดี๋ยวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเอาไว้ข้างในนะครับ สาธุโอเค อยู่น้ำกันข้างในเด้อ ท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้เกือบเรียนหัวใจจะวายท่านผู้ชมโอ้ โอ้เลขธูปไหม้หมดพอดีท่านผู้ชมเดี๋ยวเลขธูปไหม้เบิดพอดีครับ โอเคเดี๋ยวนะ อ่ะเลขธูปนะครับผม เลขธูปนะครับที่ศาลปู่อ่างว่างามนะครับ มองเห็นไหมนี่อ่ะไฟสว่างเกิน เดี๋ยวนะ เจ็ดสี่ห้าครับ เลขธูปนะครับเจ็ดสี่ห้าหรือหนึ่งสี่ห้านะครับผม สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับผมทางช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เท่านั้นนะครับผม โอเคขอให้เฮงๆรวยๆปังๆครับผม ตามนั้นครับผม ไหวแล้วอ่ะเลขถูกไหมเพื่อเร็วอ่ะน้องตุ๊กตาอยู่ตรงนั้นนะท่านผู้ชมนะเราตัวเด้อปูลูกหลานสิเดล่ากลับแล้วคอยลูกหลานกลับบ้านปลอดภัยให้เฮงๆปังๆเลขเข่าสามตัวตรงๆแล้วปูเด้อสาธุ โอเคเดี๋ยวผม เก็บเสือก่อนท่านผู้ชมนะเก็บเสือเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ไม่ไหวเลยท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมก็จะได้ลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะ โอ้กล้องเป็นยัง กล้องไม่โฟกัสท่านผู้ชมเดี๋ยว อ่ะ ก็จะได้ลาท่านผู้ชมนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับผม แล้วก็ทีมงานนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิม มาวิน channel ป้าต่อยคนมีเซนต์น้องน้ำ channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับผม นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วครับผมได้โชคได้ลาภแล้วขอ กลับแล้วแล้วนะครับผมอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้บ่าวแพ็กขอสวัสดีครับ